Portkey PT6 Unbox จอใหม่เอาใจสาย live stream สีสวยพร้อม 3D LUT Output สวัสดีค่ะ STM Unbox คลิปนี้นะคะ ฟ้าจะพามาดูจอมอนิเตอร์น้องใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Portkey นั่นก็คือ Portkey PT6 นั่นเองค่ะ จอใหม่เอาใจสาย live stream นะคะ เครื่องเล็ก น้ำหนักเบาแต่ความสามารถเนี่ยไม่เบาแน่ๆ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม Unbox กันเลยนะคะ ว่าด้านในเขามีอะไรมาบ้าง อย่างแรกนะคะที่เราเห็นก็จะเป็น hard case นะคะ หน้าตาเท่มากๆเลยสีดำนะคะ เปิดกล่องมานะคะ ก็จะเจอจอนะคะ Portkey PT6 ของเรานั่นเองค่ะ Sunshade ค่ะ เป็นตัวล็อกนะคะสำหรับใส่ด้านข้างนะคะ ไว้ล็อกกับ Sunshade ค่ะ HDMI to HDMI ค่ะ Micro to HDMI ค่ะ Hot Shoe หกเหลี่ยมนะคะ และสุดท้ายก็คือสมุดคู่มือค่ะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจ้า Portkey PT6 กันบ้างนะคะ ว่าเจ้าตัวเนี้ยเขามีอะไรมาให้เราเล่นบ้าง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยค่ะ ภายนอกนะคะ ตัว body ทำจากพลาสติกคุณภาพดีค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยเบามากๆ เพราะว่าเขามีน้ำหนักเพียง 170 กรัมเท่านั้นค่ะ ส่วนขนาดเนี่ยจะพอๆกับสมาร์ทโฟนเลย เดี๋ยวฟ้าจะเทียบให้ดูนะคะ นี่เป็นไงคะ ขนาดพอๆกันเลย โดยหน้าจอของเจ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบ IPS ขนาด 5.2 นิ้ว เป็นระบบทัชสกรีนด้วยนะคะ แถมเขายังเคลือบ Anti Fingerprint Coating เพื่อป้องกันรอยนิ้วมือบนหน้าจอได้ด้วย ถัดมาค่ะแถบด้านบนแล้วก็ด้านล่างที่เราเห็นหน้าตาคล้ายๆกับรังผึ้งแบบนี้นะคะ จะเป็นช่องสำหรับระบายความร้อนค่ะ เรียกว่า cooling hole นะคะ เจ้าตัวเนี้ยเขาจะไม่มีพัดลมระบายความร้อนมาให้ แต่ว่าจะมี cooling hole มาให้ค่ะ ซึ่งข้อดีของเขาก็คือจะไม่มีเสียงรบกวนจากพัดลมนั่นเองค่ะ ด้านขวาตรงนี้นะคะจะเป็นสวิตช์สำหรับล็อกหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ด้านล่างค่ะจะเป็น USB นะคะสำหรับนำเข้า LUT หรือว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์นะคะ นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวนี้ยังสามารถมอนิเตอร์เสียงผ่านทางหน้าจอได้เลย และด้านล่างค่ะจะเป็น HDMI in ค่ะ ถัดมาด้านนี้กันบ้างค่ะ ด้านบนสุดนะคะจะเป็น HDMI out ค่ะ แล้วก็ช่องที่ 2 นะคะจะเป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิดเครื่อง ด้านล่างค่ะจะเป็นพอร์ตชาร์จ DC7 นะคะ 24 โวลต์ค่ะ นอกจากนี้เขายังมีช่องสำหรับเชื่อมต่อกับ Hot Shoe ที่เขามีมาให้ในเซ็ตนะคะ เพื่อเชื่อมต่อกับกล้องค่ะ ด้านหลังค่ะเป็นช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่ โดยตัวนี้นะคะเขารองรับแบตเตอรี่ Sony NPF แล้วก็ Canon E6 แล้วก็ด้านล่างก็จะมีปุ่มสำหรับล็อกแบตเตอรี่ด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่สเปคของตัวจอกันต่อเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าตัวจอเนี่ยจะเป็นจอแบบ IPS นะคะทำให้ได้คุณภาพสีของจอที่ตรงคมชัดดูสมจริงมากๆเลยนะคะ ตัวจอเนี่ยแสดงผลเป็นแบบ DCI P3 ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานสำหรับการผลิตงานวิดีโอค่ะ ความสว่างของหน้าจอนะคะอยู่ที่ 600 nit ค่ะ ความละเอียดอยู่ที่ 1920 คูณ 1080 ค่ะ Color Depth นะคะอยู่ที่ 10 บิต Video Input สูงสุดที่ 4K 30 เฟรมค่ะ Video Output สูงสุดที่ 1080 60 เฟรมค่ะ โดย PT6 เนี่ยเขายังรองรับการใส่ LUT แล้วก็สามารถ Output LUT นะคะ เพื่อแสดงผลไปยังหน้าจออื่นได้เลย นอกจากนี้ค่ะยังมีฟังก์ชัน Anamorphic ฟังก์ชัน Calibration Output นะคะ ปรับหน้าจอแสดงผลเป็นแนวตั้ง นอกจากนี้ค่ะยังมีเอฟเฟกต์ยืดสัดส่วนได้แบบเรียลไทม์นะคะ โดยเอฟเฟกต์นี้นะคะเขาสามารถใช้งานในขณะที่ live stream ได้เลยค่ะ Portkey PT6 นี้นะคะ ถือว่าเหมาะกับสาย live stream หรือสายวิดีโอที่ต้องการความง่าย ความเร็วแถมคล่องตัวในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าหากสนใจสินค้านะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และสุดท้ายฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง The Digital STM เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาเราอัปเดตสินค้าหรือว่าอะไรใหม่ๆ จะได้รู้ก่อนใครเลย และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ